วันนี้ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนยกฟ้องจำเลยทั้ง 5 คนในคดีสังหารเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ในอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังที่เกิดขึ้นเมื่อปี 62 นะคะทางด้านครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ยอมรับว่าหลักฐานนั้นอ่อนค่ะจึงเอาผิดไม่ได้ค่ะ ศาลอุทธรณ์จังหวัดตรังนั่งบัลลังก์พิพากษาคดีนายจิรยุทธ์หรือโกยังศรีวิรัตน์พร้อมพวกรวม 5 คนซึ่งตกเป็นจำเลยร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตในคดียิงถล่มนายธวัชชัยกลับขันเจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ในอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังจนเสียชีวิตส่วนภรรยาและลูกน้องนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส สำหรับสาเหตุเกิดจากปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างนายจิรายุทธกับนายธวัชชัยค่ะซึ่งเคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพักของนายธวัชชัยเมื่อคืนวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2562 หลังเกิดเหตุศาลจังหวัดตรังนั้นได้ออกหมายจับผู้ต้องหารวม 8 คนแต่จับกุมได้แค่ 7 คนค่ะส่วนอีก1คนนั้นหลบหนีไปได้จากนั้นนะคะอัยการได้พิจารณาสั่งฟ้องรวม 5 คนทั้งนี้เมื่อวันที่ 28 เมษายน ปี 2565 ศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องจำเลยทั้งหมดค่ะและอัยการจังหวัดนั้นมีมติไม่อุทธรณ์ก็ทำให้ทางครอบครัวนั้นต้องยื่นอุทธรณ์ด้วยตัวเอง ขณะที่ในวันนี้เป็นวันที่ศาลอุทธรณ์นั้นนัดอ่านคำพิพากษาโดยทางครอบครัวผู้เสียชีวิตมีลูกสาว 2 คนและลูกเขยเดินทางมารับฟังคำพิพากษาส่วนจำเลยทั้ง 5 คนนั้นเดินทางมารับฟังคำพิพากษาด้วยตัวเองเช่นกันค่ะ ทางด้านนางสาวอัมพวานและนางสาวศิริลักษณ์กลับขันลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยนะคะว่าศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ยกฟ้องจำเลยทั้ง 5 คน
เดี๋ยวก่อนจะลงมาจากศาล
โดยระบุว่าคดีดังกล่าวนั้นเป็นคดีร้ายแรงมีอัตราโทษสูงถึงขั้นประหารชีวิตจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแต่หลักฐานที่ยื่นฟ้องต่อศาลนั้นมีไม่เพียงพอและก็ไม่มีน้ำหนักเอาผิดจำเลยได้ค่ะ
ค่อยโทรมานะพี่ลง ขอให้โชคดีนะ
ส่วนหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายที่ยื่นเข้าไปนั้นก็มีการปรับแก้และหลักฐานที่ได้นั้นก็มีแต่สัญญาณโทรศัพท์มือถือซึ่งไม่มีน้ำหนักพอนะคะก็ทำให้คำตัดสินนั้นจึงออกมาในรูปแบบนี้ค่ะ ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็ย้ำว่าโดยส่วนตัวนั้นเชื่อมั่นแล้วก็เคารพในคำพิพากษาของศาลแต่ปัญหาของคดีนี้อยู่ที่พยานหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานอาวุธปืนที่ใช้ที่ควรจะมีแต่กลับไม่มีค่ะหลักฐานที่ส่งถึงมือศาลนั้นจึงมีน้ำหนักไม่เพียงพอ ส่วนภาพวงจรปิดที่ตามจุดต่างๆทางทนายจำเลยก็สามารถแก้ต่างได้ในจุดนั้นๆจึงได้ถูกยกฟ้องทั้งสองศาลค่ะ